อยู่ทางนี้
ทางไหนทางไหน
ทางนี้เร็ว
เร็วเร็วครับเร็วครับ
ทางนั้น
ฝนตกได้ไง
หยุดหยุดหยุด
หยุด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 
ทีเดียวหยุดหยุดเลย
ลุกขึ้นเลยลุก
ล้มเลย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เดี๋ยวไฟดับหมด
เจ้าเองเหรอ คุมตัวนางไป
ไปไปไป เร็วเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวครับ
ไฟทนทน
เดี๋ยวครับ
ทนฝน
ไป เสียงเด็ก
เข้าไปเข้าไป
เสียงเด็ก เสียงเด็กร้อง รำคาญ คุณหนูไม่มีครับ
เฉินเย่ทงอยู่ที่ไหน
เงียบ
แอบอยู่แถวนี้ไหมใต้เตียงเด็ก จะถามเด็กเหรอ
ถ้าไม่บอกเขาจะฆ่าเด็กซะ นี่ โลกนี้ยังมีแม่อย่างเจ้าอยู่อีกเหรอ เพื่อผู้ชายและแม้แต่ลูกก็ยังทิ้งได้
คุณหนูใหญ่ ทิ้งเด็กไว้ที่นี่เถอะคนแซ่เฉินคงหลบหนีไปแล้ว
หลวงจีนหนีแต่วัดยังอยู่ เจ้าว่า ผู้ชายของเจ้าจะรักเจ้าจริงเหรอ ฮะ น่าสงสารจริงๆ ชีวิตของเจ้าต้องเล่นแต่ละครบทเศร้า ถ้าหากว่าเขามาช่วยเจ้างั้นที่เจ้าทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าสิสุดท้ายก็ต้องตายพร้อมกันอยู่ดี ถ้าหากเขาไม่มาช่วยเจ้า ก็แปลว่าเขาทรยศต่อความรักที่เจ้าทำมาทั้งหมดก็ไม่คุ้มค่า จะไปก่อแท่นที่ปากทางถ้าหากว่าเฉินเย่ถงไม่ยอมปรากฏตัว เขาจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ซะ
ครับ
ฮะ อ๋อ
คุณหนู แล้ว ยังไงอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้มั่นในรักอย่างนี้
เออ อืม
แสดงว่าเฉินเหย่ถงมีค่าต่อนางมาก
นั่นแหละสิ
เขาหรือข้ากันแน่ ที่เป็นคนผิด
แล้วเด็กคนนี้
ตั้งแต่นี้ไปเด็กคนนี้เป็นของข้า
รับภาระเพิ่มอีกหนึ่งไป
จี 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 ทำไม ฮะ ทำไมเจ้าถึงโง่แบบนี้ ทำไมอ่ะ ทำไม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 
ได้พบกับเจ้า เป็นความสุข ได้รักเจ้า ก็เป็นความสุข ทุกอย่างที่ทำ เพื่อเจ้า ล้วนเป็นความสุข ข้าจะรักเจ้า ชั่วนิ รันดร์
จี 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 เจีย เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะต้องหายดี ข้าจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่สถานแผ่นดิน ข้าจะไม่ให้การเสียสละของเจ้า ต้องสูญเปล่าแน่
จ้า จ้า
พี่มู่ ท่านอย่าเสียใจเลย ตายเพื่อท่านได้ ข้าก็ดีใจแล้ว
ข้าจะไม่ฆ่าคนอีกแล้วจะไม่ฆ่าตลอดไป จะเชื่อข้านะ โอ้
ฮะ
โอ้โอ้เด็กดีนะเด็กดี
จับเขาได้หรือเปล่าฮะ
จับได้แต่เขาตายแล้ว
แล้วศพล่ะ
ศพถูกเผา
เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ
ตอนที่เราไปถึงได้เกิดไฟไหม้เราช่วยกันดับไฟแล้วแต่ว่า
แล้วเจ้ามั่นใจเหรอว่าเขาคือเยถง
มั่นใจ
ไม่ได้เห็นศพสักหน่อย จะมั่นใจได้ยังไง พวกเจ้านะ ทำให้หลายวันนี้ข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยรู้ไหมเพราะว่าเป็นห่วงพวกเจ้า แล้วเด็กคนนี้มาจากไหน
เป็นเด็กกำพร้า
ฮะ เฮ้ยเจ้าเนี่ย เป็นคนใจบุญเมื่อไหร่กันนะ เอาละเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อน ข้ายังมีงานอีกเยอะที่ต้องให้เจ้าทำ
พ่อ ต่อไปเขาจะไม่ช่วยฉันทำงานอะไรอีกแล้ว
เพราะอะไร
ชีวิตคนมันสั้น รักยังไม่ได้รักทำไมต้องฆ่ากันด้วย
ก็ ใครกันนะที่เป็นคนสอนให้เจ้าคิดบ้าบอแบบนี้
ไม่มีใครสอนหรอก ข้าเรียนรู้จากประสบการณ์ พ่อ ข้าถามท่านจริงๆเถอะชาตินี้ท่านเคยรักใครไหม ต่อไปข้าจะอยู่แต่ในบ้านจะเป็นผู้หญิงธรรมดา ข้าจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ คงมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่
แหม่
ไป
วันนี้เยี่ยมจริงๆเลยไม่ได้เลย
รอด้วย
โอ้ยไม่ไหว
เราทำอะไรก็ไป
เขาเรียกว่าไร่เลื่อนลอย
ไปนอนนี่ทำไม่เลื่อนลอยแล้วเราอะไรจริงจังฮะ
พี่น้องทุกคนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยทำไมถึงกลับเร็วจังอ่ะ
โอ้นี่ท่านดูเนี่ยแม้แต่หญ้ายังไม่ยอมขึ้นทำไปมันก็เหนื่อยเปล่ากลับไปนอนดีกว่า
นึกว่าหัวหน้าลิ้นมาแล้วจะมีข้าวกินพอเข้ามากลับยิ่งแย่กว่าเดิมไปปลูกอะไรก็ไม่รู้ถ้าที่นี่มีข้าวกินมีเปลือกไม้ให้กินต้องขอบคุณฟ้าดินแล้วจริงไหมเอ๊ะทำไมเสียงเป็นอย่างงี้
ไม่พูดแบบนี้ฮะ
นี่ พวกท่านจะเอาสภาพการแบบนี้ไปรายงานหัวหน้าหลินหรือเปล่าล่ะ
เจ้าของที่ไม่สนใจพวกเราหรอกอย่าพูดอีกเลย
เสียเวลา ไปหาน้ำกิน
ไม่มีอะไรกินแหละ
ไปนอน
กินแกลบดีกว่า
ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ เรามาที่นี่เกือบ3 เดือนเข้าไปแล้ว เมล็ดที่หว่านลงไปไม่ได้ผลอะไรเลย ปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่
ข้าคิดว่าดินและน้ำของที่นี่ไม่เหมาะกับการปลูกข้าว แถบนี้ค่อนข้างร้อนชื้นเมื่อก่อนปลูกพวกพริกส้มผลไม้อะไร ข้าวที่ทุกคนกินก็ใช้ของพวกนี้ไปแลกมา
หรือไม่ก็กลับไปใช้ระบบเหมือนเมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นปลูกอย่างอื่น
การแลกเปลี่ยนไม่ใช่แผนการระยะยาว เราต้องอยู่ด้วยตัวเราเองให้ได้ สวย เจ้าไปเปิดตำราดูว่ามีวิธีอื่นอีกไหม
ได้ครับ
ชูอี ข้าว่าให้ทุกคนน่ะแสดงความคิดเห็นดีไหม ถ้าหากวันนี้เราไม่ได้ออกมาดูก็ไม่รู้ว่าพวกชาวบ้านน่ะเดือดร้อนกันขนาดนี้ คำพังเพยพูดไว้น้ำพยุงเรือได้ก็คว่ำเรือได้เราจะมองข้ามจุดนี้ไม่ได้นะ
ก็มีเหตุผล เราต้องคิดดูให้ดีๆนะ มันต้องมีวิธีสิ รวบรวมความทุกข์ของชาวบ้านรายงานป้อมใหญ่โดยตรงเลย เป็นอะไรไปฮะ เป็นอะไร
เขาถีบข้าซะแรงเลย
อ๋อเราออกมาตั้งนานแล้วลูกเหนื่อยแล้วล่ะ กลับกันก่อนป่ะ
ดูหนังสือเกี่ยวกับดินอีกแล้วเหรอ
อ๋อ มานั่งก่อนสิ สิหลอเจ้าดู ตรงนี้บรรยายเกี่ยวกับเนื้อดิน ฉีเสียเคอในราชวงศ์หมิงพูดว่า ไม่ว่าจะปลูกอะไรจะต้องดูความเหมาะสมของเนื้อดินซะก่อน ถ้าหากเนื้อดินไม่เหมาะสมแล้วก็ต้องใช้ฤดูกาลมาเป็นเครื่องตัดสิน ข้าคิดไว้แล้วดินของที่นี่ไม่เหมาะที่จะปลูกข้าวเหตุผลก็คือฤดูใบไม้ผลิชื้นเกินไป ถ้าเปลี่ยนเป็นหว่านปลูกในฤดูร้อนมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ฤดูร้อนร้อนขนาดนั้นเมล็ดพันธุ์จะแตกหน่อเหรอ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะ เราก็ใช้หิมะบนยอดเขาละลายเป็นน้ำ แล้วก็ทดเข้าสู่นาข้าว หลังจากนั้นก็จะทำให้เป็นบ่อน้ำแข็งธรรมชาติถ้าเป็นแบบนี้มันก็หมดปัญหาแล้วนี่
<laughs> หัวหน้าหลินก็คือหัวหน้าหลินนะ แต่ว่าข้าก็ไม่ได้อยู่เฉยๆท่านดูว่า นี่ดูอะไร
โอ้เก๋ไก๋มากเลยมันคืออะไรอ่ะ ฮะ
เรียกว่าตะกร้าปรารถนา
อ๋อ
เอามันตั้งไว้ที่หน้าประตูสาขาใช้คนที่ไว้ใจได้มาเฝ้าถ้าผู้ชาวบ้านมีความคิดเห็นอะไรก็ให้เขียนเป็นจดหมายแล้วใส่ในตะกร้านี้ แค่นี้ก็จะถูกส่งไปถึงมือหัวหน้าหลินของเราแล้วเนอะ
<laughs> เป็นความคิดที่ดีมากเราสองผัวเมียหนึ่งร้องหนึ่งตามแบบนี้ ต้องพลิกดินร้างแถบนี้ให้เป็นสวรรค์บนดินได้แน่
เปลี่ยนฤดูเพาะปลูก รับฟังความคิดเห็นและจัดการปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้แล้ว ส่วนข้าและสามีข้าก็ได้รับความชื่นชมเพราะเรื่องนี้ เห็นแผ่นดินที่พัฒนามาจากมือเราและใบหน้าที่ยิ้มแย้มของทุกคน ข้าสัมผัสถึงความหมายของชีวิตได้แล้ว ที่แท้ การที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่น ก็จะทำให้เรามีความสุขไปด้วย พี่มู่ ท่านสัมผัสถึงมันได้ไหม
ขอมาตรงนี้เลยขอมาตรงนี้แล้ว
เยอะเยอะ
หน่อยมา
โอ้ผลผลิตเราดี
ขอมาเร็วขอมาเร็ว
ช่วงนี้เหลือเชื่อ
เข็นมาเข็นมาแล้วมาแล้วเข็น
มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ดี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 ไหม นี่พี่น้องเอาข้าวสารมามอบให้กับสาขาแล้วพวกท่านพอกินเหรอ
โอ้ยพอพอพอพระหัวหน้าหลินช่วยเหลือพวกเราผ่านความลำบากมาด้วยกันตอนนี้ข้าวสารที่บ้านเราสูงถึงหลังคาแล้ว
อย่างนั้น
<laughs> ก็ดีดีดีแล้วดีดีดี
กลับแล้วนะขอบคุณขอบคุณ ลูกพี่